โอเคครับผมสวัสดีครับผมชื่อมิติภูมิวันนี้ผมจะมาสอนครับผมไม่ได้สอนมานานแล้วโอเค อย่างก็มาสอนมั่งดีกว่า ผมจะมาสอน ทำให้มี Resource Pack ของตัวเองนะครับผมโอเค ผมจะใช้แอปอะไร แอปนี้ เอามา แอป โอ้ยใหม่ ผมจะให้ ใช้แอปนี้ แอปเนี้ย เนี่ยแอปเนี้ย นะครับผมแอป U U T K โอเค แอป UTAIO โอเค ก็หาตามโหลดได้ตาม Play Store หรือ ถ้าใครมี แอปที่มีชื่อว่า เนี่ย ก็สามารถไปโหลดได้นะครับผม โอเค เข้ามาเลย ตัวแอปมันจะเป็นอย่างนี้ รอก่อน โอเค โอเค มันจะมี คำว่า map mod seed server skin อ่านว่า skin โอเค อันนี้คือ texture อันนี้คือ texture เหมือนกัน มันจะมีตรงนี้ ให้เรากดตรงนี้ เวลาสร้าง resource pack ของเรา โอเค ก็เข้าไป ผมมี resource pack ของตัวเองอยู่ ก็คืออันนี้ โอเค ก็ ถ้าอยากแต่งบล็อกก็กดที่บล็อก มันก็เป็นอย่างนี้เลย นะครับผม โอเค ถ้าอยากแต่งไอเทมก็ ไอเทมก็มี ส่วนมากจะแต่งไอเทมมากกว่า บล็อกไม่ค่อยมี เนี่ย พวกธนูเนี่ย ธนูผมวาดเอง โอเค เขาอยากจะเปลี่ยนก็ อย่างนี้ได้ โอเค โดยไม่ต้องไป โอเค เปลี่ยนได้แค่นี้เนี่ย โอเค เอาให้กู บางครั้งก็ผิดพลาด ถ้ากดผิดพลาดก็กดตรงนี้ โอเค แล้วก็หายผิดพลาดแล้ว ผิดพลาดแล้ว ผิดพลาดแล้ว โอ้ย มือสั่นตลอด โอ้โห ไอ้ตรงนี้มัน ถ้าใครมีปากกาแถว ถ้าใครมีปากกาตรงหักก็ใช้อย่างนี้เลย แต่อันนี้ผมไม่มีปากกาไง ผมก็เลยใช้นิ้วกด อ๋อ ผิดพลาดตลอดเลย เอาเป็นสีแดงให้หมด รีซอสแพ็กอาจจะ รีซอสแพ็กผมจะบั๊กหน่อย เอาเฮ้ย ลืมกดสีแดง เราก็ได้ธนูแบบแต่งมาแล้ว โอเค ทั้งสี่อันนี้ ถ้าอยาก โอเค ถ้าทำเสร็จแล้วก็กดคำนี้ ถ้ามันก็กด add to Minecraft แล้วกดอัปเดตก็ได้นะครับผม Add to Minecraft สิ อัปเดต texture pack โอเค ครับผม โอเค เสียง อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อย ก็ผมอยู่หน้าบ้าน เสียงรถผ่านตลอด ก็จะผิดพลาดอะ โอเค มันจะมีโฆษณาออกมา เวลาทำเสร็จแล้ว 9 บาท โอเคครับ โอเค โอเค เราก็ได้รีซอสแพ็กตัวของตัวเองแล้ว มีต้อง ตอนสร้างแพ็กใหม่ๆก็ ตอนสร้างรีซอสแพ็กใหม่ก็จะให้ตั้งกดที่ new นะครับผม โอเค แล้วก็พิมพ์รีซอสแพ็กของตัวเอง เช่น แค่นี้กัน ภูมิแค่นี้ โอเค กดโอเค รอแป๊บนึง มันกำลังอัปเดตบล็อกอยู่นะครับผม รอ นะครับผม โอเค ก็ โอเค โอเคครับ แล้วก็จะได้ ที่อยากแต่งอะไรก็กดตรงไหนก็ได้ครับผม ไอตรงไอเทม ตรงแอปเปิล เสียงอาจจะรบกวนหน่อยครับ ป๊บ แต่งได้นะครับผม ตามปกตินะครับผม ก็มีแค่นี้แหละ ดู ไปตรวจสอบก่อนว่ารีซอร์สแพ็กของตัวเองมายัง โอเค ครับผม โอเค รอช้าจัง เออ รีบอยู่ มันตัดต่อนาน โอเค อ่ะ ไม่ต้องละ ไม่ต้องไปเช็คแล้ว รอนานๆ โอเค ไมน์คราฟก็มีบั๊กอย่างนี้เนี่ย ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ถึง กระทืบไลค์ด้วยนะครับผม กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจนี่ครับ กดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งว่ามีคลิปใหม่มาแล้วนะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม ครับผม สวัสดีครับ